ส่งไปในไลน์ครับส่งไปในไลน์กลุ่มครับเพื่อน อยู่ในไลน์กลุ่ม ต่อต่อครับต่อครับ อยู่ส่งส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ ลิงก์ครับ อยู่อยู่ อยู่ในกลุ่มไลน์ครับเพื่อนทิพย์เจริญอ่ะเพจกลุ่มไลน์ไปดู มันคือหมุนว่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปต่อที่ช่องยศภูเขียวเดี๋ยวผมไปขึ้นที่ช่องภู เดี๋ยวไปต่อที่ช่องยศภูเขียวเดี๋ยวผมขึ้นครับเดี๋ยวผมไปขึ้นที่ช่องยศภูเขียว ช่องผมมันหมุน เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปต่อที่ช่องยศภูเขียวเดี๋ยวผมไปขึ้นที่ช่อง เดี๋ยวไปต่อที่ช่องยศภูเขียวเดี๋ยวผมขึ้นครับเดี๋ยวผมไปขึ้นที่ช่องยศภูเขียว
โทรศัพท์เปิดมา